เชื่อไหม คุณใช้เวลา 47% ของชีวิตคิดฟุ้งซ่านจนลืมอยู่กับปัจจุบันแล้วรู้ไหมว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ตั้งแต่เมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว มีนักธุรกิจคนหนึ่งมาพบพระพุทธเจ้าบ่นว่า พระองค์ครับผมกังวลงานพรุ่งนี้จนนอนไม่หลับ และก็เศร้าที่เมื่อวานเสียลูกค้าใหญ่ไป ผมจะมีความสุขได้ยังไงครับ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มแล้วถาม คุณกำลังหายใจอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ลองสังเกตลมหายใจเข้าออกสิ นักธุรกิจคนนั้นทำตามอยู่ดีๆ เขาก็รู้สึกสงบลง เห็นไหม พระพุทธเจ้าตรัส เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันความทุกข์หายไป เพราะความทุกข์อยู่ในอดีตและอนาคตไม่อยู่ในปัจจุบัน วันนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าพระพุทธเจ้าทรงถูก ดร.แมทธิว คิลิงสเวิร์ธจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทำการศึกษากับคน 15,000 คนพบว่าเราใช้เวลาถึง 47% ของวันคิดเรื่องอื่นนอกเหนือจากสิ่งที่กำลังทำ และช่วงเวลาที่เราคิดฟุ้งซ่านนั้น เราจะรู้สึกไม่มีความสุข เมื่อเราคิดถึงอดีตสมองส่วน รำพึง Default Mode Network ทำงานหนักทำให้เกิดความเศร้าส่วนเมื่อคิดถึงอนาคตสมองส่วน กังวล Anxiety Circuit จะถูกกระตุ้นทำให้เครียด แต่เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันสมองส่วน ความตั้งใจ โปรดทราบ Network จะทำงานทำให้เรารู้สึกสงบมีสมาธิและมีความสุข การศึกษาอีกงานหนึ่งพบว่าคนที่ฝึกการอยู่กับปัจจุบันเพียง 8 สัปดาห์มีการเปลี่ยนแปลงของสมองในเชิงบวกลดความเครียดได้ 40% และเพิ่มความสุขขึ้น 35% พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า อดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังไม่มาถึง ปัจจุบันคือของขวัญ ภาษาอังกฤษเลยเรียก present ทั้งปัจจุบันและของขวัญ ลองดูสิตอนที่เราหิวและได้กินข้าวอร่อยๆช่วงนั้นเราไม่คิดเรื่องอื่นแค่อยู่กับรสชาติเราก็มีความสุขแล้ว นี่แหละคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะความสุขอยู่ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้น อยากฟังเรื่องราวเต็มและเทคนิคปฏิบัติ มีคลิปยาวเวอร์ชั่นสมบูรณ์ในช่อง YouTube ไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์เลย กดติดตามด้วยนะเพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ